ก็ขอสรุปตรงนี้ก่อนเกี่ยวกับการจัดกลุ่มปัญหาตัดสินใจ เราได้นำเสนอกลุ่ม P ซึ่งเป็นปัญหาที่เราหาคำตอบได้ ไม่ว่าจะเป็นคำตอบแบบ yes หรือ no เนี่ยนะครับ ใน polynomial time แต่ถ้าเป็นการตรวจคำตอบเราจะตรวจ yes ได้เร็วในกลุ่ม NP หรือว่าถ้าเป็นกรณี co-NP ก็คือตรวจ no นะครับได้เร็วใน polynomial time แน่นอนครับปัญหาไหนที่เราหาคำตอบได้เร็วเนี่ยนะครับก็ย่อมตรวจคำตอบได้เร็วด้วย ดังนั้น P จึงเป็น subset ของ NP นะครับแล้วก็ P เป็น subset ของ co-NP แต่ยังไม่ทราบนะครับว่าไอ้เจ้า P เนี่ยมันเท่ากับ NP หรือเปล่านะครับหรือ P เท่ากับ co-NP หรือไม่ อันนี้ยังไม่เป็นที่พิสูจน์กัน รวมทั้งหนึ่งปัญหาที่ว่าแล้วเจ้า NP มันคือ co-NP หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ยังไม่รู้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราพบปัญหาอยู่มากมายนะครับแถวๆนี้นะครับที่เราตรวจคำตอบ yes ได้เร็ว แต่ยังหาคำตอบ yes no ไม่ได้เร็วๆนะครับ แต่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่ามันต้องหาคำตอบแบบช้านะ คือรู้แต่ว่าตอนนี้มันมี algorithm ที่หามันได้นะ แต่หาช้าแต่ถ้าตรวจแล้วก็ตรวจเร็ว แล้วก็ทำนองเดียวกันกับบริเวณนี้เช่นกัน จึงเชื่อกันว่านะครับเป็นที่เชื่อกันนะครับแต่ไม่ได้พิสูจน์นะครับ ว่า P ไม่เท่ากับ NP นะ P ไม่เท่ากับ co-NP คำว่าไม่เท่าก็แสดงว่ามีปัญหาอยู่บริเวณนี้นะที่จะไม่ได้อยู่ใน P จะไม่ได้อยู่ใน P และ NP ก็ไม่เท่ากับ co-NP ครับนะอันนี้เป็นที่เชื่อนะครับ การรอพิสูจน์เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาเปิดนะในวงการวิจัย ทางด้านความซับซ้อนของตัวปัญหา เอาละครับหลังจากนี้ไปเราจะมาพุ่งความสนใจเกี่ยวกับปัญหาในบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากปัญหาในกลุ่มที่เรียกว่า NP hard NP hard จะเป็นปัญหาที่กว้างหน่อยนึงนะครับแต่ก็คาบเกี่ยวกับปัญหาส่วนนี้ที่เราจะสนใจ NP hard ก็คือปัญหาที่ยากไม่น้อยกว่าทุกปัญหาใน NP นะครับ ยากไม่น้อยกว่าทุกปัญหานะแสดงว่าทุกๆปัญหาใน NP เนี่ยไม่มีตัวไหนเลยนะครับยากเกินปัญหาในกลุ่ม NP hard ที่เราจงใจเขียนให้กลุ่ม NP hard มันเลยกลุ่มของปัญหาการตัดสินใจเนี่ยนะครับได้เนี่ยนะฮะก็เพราะว่าเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่า NP hard ต้องอยู่ในกลุ่มตัดสินใจได้นะครับ ปัญหา optimization ทั่วๆไปนะครับ optimization problem เนี่ยหลายๆปัญหาก็จัดอยู่ใน NP hard ได้นะครับถ้าเขายากไม่น้อยกว่าในกลุ่ม NP และกลุ่มที่เราจะสนใจพิเศษนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น NP complete ครับ ก็คือ กลุ่มปัญหาซึ่งยากสุดๆใน NP นะครับเขายากสุดใน NP นี่แล้วเขายาก เท่ากันหมดด้วย นะฮะเพราะเขายากสุดๆก็เลยยากเท่ากัน แต่ต้องวงเล็บไว้ตรงนี้ใหญ่ๆนะครับว่า ตอนนี้รู้สึกว่ายากนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดมีใครพิสูจน์ได้ว่า P เท่ากับ NP นะ คำว่ายากตรงนี้ ก็จะกลายเป็นง่าย แต่เพลินยังไม่มีใครพิสูจน์ได้นะครับ ปัจจุบันก็เลยถือว่ามันยากเท่ากันแล้วก็ยากสุดๆใน NP เมื่อมีคำพูดว่ายากมีคำพูดว่ายากไม่น้อยกว่า นะฮะ ยากกว่ายากไม่น้อยกว่าอะไรอย่างนี้ครับก็แสดงว่าต้องมีการเปรียบเทียบความยากง่ายได้ เราอาศัย กลวิธีอันหนึ่งนะครับที่เรียกว่า reduction หรือเรียกว่าการลดรูปปัญหา การลดรูปปัญหาเนี่ยนะครับจะช่วยให้เราเปรียบเทียบความยากง่ายของปัญหาได้ครับ แล้วก็นำมาสู่ทฤษฎี ของการ จัดกลุ่มปัญหาในกลุ่มที่เรียกว่า NP complete ที่จะพูดต่อไป แต่ก่อนอื่น ขอ มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวคิดของการลดรูปปัญหา สมมติผมมีอยู่2ปัญหานะครับปัญหาหนึ่งชื่อว่า Q1 อีกปัญหาหนึ่ง Q2 ถ้าผมเขียนลูกศรนะฮะจาก Q1 ชี้ไป Q2 แบบนี้เนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าเราลดรูป Q1 ไปเป็น Q2 หรือว่า reduce Q1 ไปเป็น Q2 นะครับหมายความว่าอะไร อันนี้คือการจำคำไปก่อนนะครับกับสัญลักษณ์ นะครับ ในเชิงของการเขียนรูปเนี่ยนะครับนะจะรูปจากปมปมเนิงนะครับชี้ไปยังอีกปัญหาหนึ่งนะก็คือเราลด Q1 ไปเป็น Q2 หรือเราเขียนอย่างนี้ นะครับ Q1 น้อยกว่าเท่ากับและมี subscript P Q2 เขียนอย่างนี้เนี่ยนะครับเพื่อสะท้อนให้เห็นว่า Q1 ยาก น้อยกว่าหรือเท่ากับ Q2 นะครับ Q1 ยากน้อยกว่าเพราะว่าความน้อยกว่าเท่ากับตรงนี้เนี่ยมันแสดงถึงความยากง่าย ในเชิงของการเปรียบเทียบตัวปัญหา มันคืออะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวจะค่อยเห็นต่อไป แล้วก็เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่านะครับถ้าเขียนสัญลักษณ์นี้เนี่ยก็คือ Q1 ไม่ยากกว่า Q2 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ4แนวคิดนำเสือและตีความหมายนะครับอย่างนี้ก็คือเราลดรูปปัญหาจาก Q1 ไปเป็น Q2 ได้นะครับ เรา deduce ได้ก็จะสรุปได้ว่า Q1 เนี่ยไม่ยากกว่า Q2 แล้วมันคืออะไร คอนเซ็ปต์ของการ reduce นี่หมายความว่าเรามีความสามารถที่จะแปลง ทุกๆตัวอย่างปัญหาของ Q1 ไปเป็นตัวอย่างปัญหาของ Q2 ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับ เราก็มีวิธีการ reduce ปัญหา Q1 ไปเป็น Q2 ครับ หน้านี้คืออะไร สมมติเรามีปัญหา Q1 กับ Q2 อย่างนี้นะครับ ปัญหา Q1 ก็ต้องมีสารพัดตัวอย่างปัญหาเต็มไปหมดใช่ไหมครับนะ Q2 ก็มีสารพัดตัวอย่างปัญหา ถ้าเราแปลง instant นะครับของปัญหาใน Q1 นะไปเป็น instant ในปัญหา Q2 นะครับ แปลงอันนี้เป็นอีก instant หนึ่งนะครับ แปลงอันนี้เป็น instant หนึ่งซึ่งก็เป็นไปได้ที่เป็น many to one แต่ทุกปัญหาของ Q1 นะครับ จะต้องแปลงไปเป็นปัญหาของ Q2 ได้ แน่นอนครับ อาจจะมีบางปัญหาใน Q2 ที่ไม่มีปัญหาใน Q1 แปลงไปหาเขา ตัวอย่างเช่นสมมติมี2ปัญหานะครับ ปัญหาแรกคือการยกกำลังสอง ของจำนวนจำนวนหนึ่ง กับอีกปัญหานึงคือการคูณ2จำนวน ปัญหานี้ง่ายๆนะครับ แต่ ผมสามารถที่จะเปลี่ยน ปัญหาการยกกำลัง ไปเป็นปัญหาการคูณได้ สมมติบอกว่า1กำลังสองนี่คำนวณยังไงอ่ะ อ๋อไม่ยาก เพราะเราแปลงให้เป็น1คูณ1ได้ นะครับ2กำลังสองแปลงไงก็แปลงเป็น2คูณ2 3กำลังสองก็แปลงเป็น3คูณ3เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า ตัวอย่างปัญหาของการยกกำลังสองทุกๆปัญหาเลย เราแปลงไปเป็นปัญหาการคูณได้ ซึ่งปัญหาการคูณเนี่ยก็จะมีบาง instance ซึ่งไม่ได้ถูก เปลี่ยน นะครับจากตัวอย่างปัญหาในการยกกำลังสอง โดยถ้าเวลาในการเปลี่ยนตัวอย่างปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับใช้เวลา polynomial นะครับซึ่งเป็นที่มาของตัว p ตรงนี้ นะเราก็จะเรียกว่า มันเป็นการแปลงที่ใช้เวลา polynomial หรือที่เรียกว่า polynomially นะครับ reducible นะคือแปลงลดรูปได้ ในเวลา polynomial แน่นอนครับว่า เราเห็นอย่างนี้นะครับทุกๆปัญหาในทุกๆตัวอย่างปัญหาใน การยกกำลังเนี่ยนะครับแปลงไปเป็นปัญหาการคูณได้ ถ้างี้ผมถามสิครับว่าตัวไหนยากกันครับ ผมรู้อย่างหนึ่งแหละครับว่า ยกกำลังสองเนี่ยไม่ยากไปกว่า Q ไม่ยากไปกว่าการคูณแน่นอน นะไม่ยากกว่าการคูณ นะครับก็เพราะว่าทุกปัญหาของเขาแปลงไปเป็นปัญหาการคูณได้นะครับ อาจจะมีการคูณบาง instant ก็ได้ นะบางคูณบาง instant นะครับที่เขาไม่ได้แปลงไปเนี่ยนะครับการคูณบาง instant เนี่ยอาจจะยากกว่ากำลังสองก็ได้นะครับใครจะไปรู้ งั้นเราสรุปได้แค่ว่าฝั่งเนี้ย ไม่ยากกว่าฝั่งนี้ นะครับหรือพูดอย่างหนึ่งครับ นะ ว่า ปัญหาการคูณก็ ไม่ง่ายกว่าปัญหายกกำลังสอง นะครับ นะนั่นจึงเป็นที่มาของการเขียน สัญลักษณ์แบบนี้ ก็จะขอแสดงวิธีการทำ reduction นะครับ ระหว่างปัญหายกกำลังสอง กับปัญหาการคูณ สมมุติเรารู้จักวิธีการคูณ แต่เราไม่รู้วิธียกกำลังสอง เราจะแปลงตัวอย่างปัญหาของการยกกำลังสองไปเป็นตัวอย่างปัญหาการคูณได้อย่างไร นะครับรู้วิธีคูณนะครับแต่ไม่รู้วิธียกกำลังสอง นั่นก็คือเสมือนกับว่าเรามีฟังก์ชันการคูณ แต่เรากำลังเขียนฟังก์ชันใหม่ของการหา square การยกกำลังสองของค่า x นะครับเราจะไปเรียกใช้ ฟังก์ชันการคูณอย่างไรนะครับคูณนี่เขารับ a กับ b แต่ยกกำลังสองนี่เขารับ x เราจะเรียกการคูณมาใช้เป็นประโยชน์เพื่อคำนวณการยกกำลังสองอย่างไร ก็ ตั้ง a กับ b เนี่ยนะครับให้มีค่าเท่ากับ x ทั้งคู่ นะก็จบ นะครับแล้วก็ส่งไปคูณได้ผลกลับมาก็คืนกลับไปเป็นผลของการยกกำลังสอง อันนี้เราคือเรากำลังเขียน algorithm ของการทำ reduction จากตัวอย่างปัญหาของการยกกำลังสองไปเป็นตัวอย่างปัญหาของการคูณ ขั้นตอนเท่ากับตรงนี้ครับก็คือการแปลง instance ของปัญหา นะครับซึ่งตรงนี้ใช้เวลา polynomial แน่นอนนะก็คือย้ายข้อมูลเท่านั้นเอง มันก็สรุปได้ว่า ปัญหา square นะครับ reduce ไปเป็นปัญหา multiplication ได้ในเวลา polynomial time สรุปได้อย่างนึงได้ครับว่า ยกกำลังสอง ไม่ยากกว่าการคูณ ตอนนี้เรามามองในมุมกลับ ถ้าผมรู้วิธียกกำลังสอง แต่ผมไม่รู้วิธีการคูณ เรามีวิธีการ แปลง instance ของปัญหาการคูณ ไปเป็น instance ของ ปัญหาการยกกำลังสองหรือไม่ นะ ก็ จากความรู้ตรงนี้ครับ a บวก b กำลังสองนะครับก็ย่อมเท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสอง โอเคนะครับ a ลบ b กำลังสอง นะครับก็เท่ากับ a กำลังสองลบ 2ab บวก b กำลังสอง จับ2บรรทัดนี้มาบวกกัน โทษทีครับจาก2บรรทัดนี้มาลบกันนะครับบรรทัดบนตั้งลบด้วยบรรทัดล่าง a กำลังสองตัดทิ้งกันไป b กำลังสองตัดทิ้งกันไปนะครับ ลบนี้กลายเป็นบวกบวกกันกลายเป็น 4ab ส่วนตัวนี้เอานี้ตัวนี้ตั้งนะครับลบด้วยตัวนี้กลายเป็นตัวนี้ นะย้าย4ลงมาปึ๊บนะเราก็ได้แล้วว่า a คูณ b ก็จะเท่ากับนำเอา a บวก b ไปยกกำลังสอง ลบด้วยเอา a ลบ b ยกกำลังสองแล้วทั้งหมดหาร4เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้วิธีการคูณ ไม่รู้วิธีการคูณนะครับแต่เรารู้วิธีการบวกการลบ การยกกำลังสอง นะครับแล้วก็แถมด้วยการหาร4นะ เราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เพื่อหาการคูณ ก็คือผมก็ไป square ค่า x นะแล้วลบด้วย square ค่า y แล้วหารด้วย4โดยที่ x กับ y เนี่ยนะครับก็ได้มาจาก x ก็เท่ากับ a บวก b y ก็เท่ากับ a ลบ b ก็เพียงเท่านี้เอง เพราะฉะนั้นการแปลงอยู่ตรงนี้ครับ ก็ใช้เวลา polynomial time ครับ นะพอเป็นแค่บวกหรือลบเท่านั้นเอง นะบางคนก็บอกโอ้โหการหานี่ยากนะ หานี่ความจริงก็พอๆกับคูณนะครับแล้วทำไมถึงไม่รู้การคูณล่ะ นะแต่ต้องยอมรับอย่างนี้นี่เป็นหาร4นะฮะ การหาร4เนี่ยนะครับในเชิงการทำงานจริงๆเนี่ยมันคือการเลื่อนบิตเท่านั้นเองครับ ถ้าเรามองตัวจำนวนเป็นเลขฐาน2นะครับการเลื่อนไปทางขวา1บิต นะคือเลื่อน บิตที่มีนัยสำคัญน้อยสุดเนี่ยนะครับออกไปเนี่ยนะครับ มันคือการหาร2ปัดเศษทิ้งนะเพราะฉะนั้นเลื่อน2บิตก็คือการหาร4ปัดเศษทิ้ง โอเคครับอย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นการแสดง วิธีการแปลง ตัวอย่างปัญหาของการคูณ ไปเป็นการยกกำลัง นั่นก็คือการแสดงให้เห็นว่าการคูณเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ยากกว่าการยกกำลัง การคูณ polynomially reducible ไปเป็น ปัญหาการคูณได้ ในการยกกำลังได้ หรือความจริงสรุปง่ายๆนะครับก็คือ2ปัญหาเนี่ย มันมีความยากเท่ากัน นะครับเพราะอันนึงก็ไม่ง่ายกว่าอีกอันนึงไม่ยากกว่าอีกอันนึงอีกอันนึงก็ไม่ยากกว่าอีกอันนึง ก็สรุปได้อย่างเดียวครับคือมันยากเท่ากัน นะหรือมันง่ายเท่ากัน แนวคิดของการทำ reduction เนี่ยนะครับมันนำไปใช้ได้2แนวครับ แนวแรกก็คือนำไปออกแบบ algorithm เพื่อแก้ปัญหาใหม่ ที่เรายังไม่เคยพบเลย ถ้าเรามีปัญหา A ที่สามารถลดรูปไปเป็นปัญหา B ได้เนี่ยนะครับ นะก็คือเสมือนกับว่าเราเจอปัญหา A ซึ่งเป็นปัญหาใหม่ แต่เราเคยมีความรู้เกี่ยวกับปัญหา B มาก่อนในอดีต และรู้ algorithm นั้นในการแก้ไขปัญหานั้นด้วย เราก็สามารถนำเอา algorithm ที่แก้ไขปัญหา B เนี่ยนะครับ มาช่วยแก้ไขปัญหา A ได้ โดยการหาวิธีลดรูปจาก A ไป B ถ้าเรารู้วิธีลดรูปจาก A ไป B เราก็ใช้ algorithm ของ B มาหาคำตอบให้กับ A ได้ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้ครับขั้นตอน เรานำเอา instance ของปัญหา B ปัญหา A ที่เราได้รับนะครับ ไปแปลง instance ของปัญหา A ที่เราได้รับไปแปลงเป็น instance ของปัญหา B นี่คือการ ขั้นตอนการลดรูปอะครับนะซึ่งเราต้องรู้วิธี พอแปลงเสร็จแล้วมันกลายเป็น instance ของปัญหา B ละ เราก็ไปใช้ algorithm นะที่แก้ปัญหา B นะครับแก้เสร็จแล้วก็ได้คำตอบของปัญหา B ก็หาวิธีแปลงคำตอบปัญหา B กลับมาเป็นคำตอบของปัญหา A ที่เราได้รับเนี่ยตอนต้น อันนี้คือแนวคิดของการนำ reduction ไปออกแบบ algorithm ใหม่ๆ ซึ่งเราก็ผ่านมาหลายตัวแล้วนะครับ ที่มันมีบางอย่างเนี่ย มันคล้ายๆกับอีกอันนึง เราก็นำแนวคิดของอีกอันนึงเนี่ยมาแก้อันใหม่ที่เราเคยเจอ อย่างตัวอย่างอันนี้นะครับ เราอยากจะหาบันไดคำนะ word ladder นะครับ ก็คืออยากจะรู้ว่าจะเปลี่ยนจากรักไปเป็นหลงได้ยังไงเนี่ยนะครับนะโดยเปลี่ยนทีละตัวอักขระนะจากรักเป็นปักปักเป็นปกปกเป็นปรงนะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยน รอเรือเป็นปอปานะครับ เปลี่ยนไม้หันอากาศเป็นลอลิง เปลี่ยนกอไก่เป็นงองู แล้วเปลี่ยนปอปาเป็นหอหีบนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนจากรักไปเป็นหลงได้ ถามว่าช่วยบอกหน่อยสิ วิธีการเปลี่ยนตัวอักษรแบบเนี้ยตัวอักขระแบบเนี้ยนะครับ เพื่อเปลี่ยนจากคำคำหนึ่งไปอีกคำคำหนึ่งเนี่ยนะครับ โดยให้มีจำนวนการเปลี่ยนเนี่ยสั้นสุด นี่คือปัญหาเขาเรียกว่าการหาบันไดคำเนี่ยนะครับ บางคนบอกเออนี่ยากไม่รู้หาไงอ่ะ แต่คลับคล้ายคลับคลาเพราะปัญหานี่เป็นการสามารถจะ ลดรูป ไปเป็นปัญหาการหาทางเดินในกราฟได้ นะครับเราก็เพียงแต่สร้างกราฟของคำต่างๆคำศัพท์ต่างๆ ที่เรารู้จัก นะครับ โดย 2คำที่มีเส้นเชื่อมถึงกันก็คือ2คำที่มีความต่างกันของตัวอักขระเพียงตัวเดียว แล้วเราก็หาวิถีทางเดินจากปมที่แทนคำคำหนึ่งไปยังปมที่แทนอีกคำหนึ่ง ถ้าเราหาวิธีสั้นสุดมันก็จะแทนลำดับนั่นเอง ก็สรุปได้ว่าเรานำเอาพจนานุกรมกับคำต้นคำปลาย นะครับของปัญหา word ladder นะมา สร้างกราฟจากคำศัพท์ในพจนานุกรม ออกมาเป็นกราฟ แล้วก็มีปมต้นปมปลาย นะครับแล้วก็ไปเรียก breadth first search ก็ได้ซึ่งเป็น algorithm ของการหาวิถีสั้นสุดในกราฟ นะครับที่เส้นเชื่อมมีความยาวเท่ากันหมด ได้ออกมาก็เป็น shortest path จากปมต้นไปปมปลายนะครับแล้วก็แปลง วิถีนั้นกลับกลายมาเป็นลำดับของคำ ในบันไดคำ นี่ก็เป็นอีกเนี่ยนี่ก็คือแนวคิดของการทำ reduction แหละครับนะ เรามีปัญหาหนึ่ง เราก็แปลง instance หาวิธีแปลง instance ของปัญหาหนึ่งไปเป็น instance ของอีกปัญหาหนึ่งที่เรารู้จักวิธีแก้ ก็ทำให้เราสามารถที่จะนำ algorithm เก่าๆที่เราเคยรู้จักมาแก้ปัญหาใหม่ๆได้ ก็มักจะมีแนวคิดอันหนึ่งนะครับ ล้อเลียนแนวคิดเนี้ยนะมี reduction การนำ reduction มาแก้ปัญหาใหม่นะครับ ก็สมมุติว่ามีบ้านหลังหนึ่ง บ้านนี้ก็มีชั้นใต้ดิน นะครับเครื่องทำชาเนี่ยนะก็อยู่ที่ชั้นใต้ดิน ก็เจ้าของบ้านเนี่ยนะครับตื่นมาทุกเช้าเนี่ยนะ ก็จะมีความรู้สึก อันนี้คือปัญหา B นะครับ ปัญหานี้เนี่ยคือเจ้าของบ้านตื่นมาทุกเช้าเนี่ยนะครับก็อยากจะดื่มชา นะครับทุกเช้าเลยตื่นมาแล้วดักอยู่นะนี่คือปัญหาของเขา ซึ่งเขารู้วิธีแก้แน่นอนก็ไม่ยาก ก็ลงไปชั้นใต้ดิน นะครับนะ เพราะฉะนั้นตื่นมาทุกเช้า อยากดื่มชา วิธีแก้ก็คือก็เดินลงบันได นะฮะ แล้วก็ไปรินน้ำชาดื่ม ชั้นใต้ดิน แต่นี่มีปัญหาใหม่ครับ อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าของบ้านเนี่ยมาตื่นเอาอยู่ตอนมาอยู่ที่ชั้นใต้ดิน มันอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ แล้วอยากดื่มชา อันนี้เป็นปัญหาใหม่ของเขานะครับปัญหาชื่อว่าปัญหา A เขาเกิดอยากดื่มชาตอนอยู่ชั้นใต้ดินทำยังไง อ๋อไม่ยาก นี่เป็นปัญหาใหม่เขาก็แปลงปัญหาของเขาเนี่ยนะครับไปเป็นปัญหาที่เขาเคยรู้จักวิธีแก้ นะก็คือ ไม่มีปัญหา ก็เปลี่ยนจากปัญหา A เนี่ยนะครับไปเป็นปัญหา B ครับที่เคยรู้วิธีแก้ ซึ่งคือเดินขึ้นไปบันไดด้านบน นะครับแล้วก็ไปอยากดื่มชาด้านบน ก็จะรู้วิธีแก้ปัญหานี้ครับ แก้ยังไงล่ะครับ ก็ลองวิธีดูครับก็แก้ปัญหา B แหละครับที่เมื่อกี้แก้ เพราะฉะนั้น นั่นเป็นตัวอย่างของการนำ reduction มา ออกแบบ algorithm เพื่อแก้ปัญหาใหม่ จาก algorithm ที่เราเคยแก้ปัญหาเก่าๆที่เรารู้จัก แต่สำหรับ reduction ที่เราจะมาใช้ในแนวคิดของการจัดกลุ่มปัญหาเนี่ยนะครับ เรานำ reduction มาเพื่อแสดงให้เห็นว่า ปัญหาหนึ่งมีความยากง่ายอย่างไรเมื่อเทียบกับอีกปัญหาหนึ่ง ก็คือการนำแนวคิดของ reduction มาเปรียบเทียบความยากง่ายของปัญหาครับ ถ้าปัญหา A เนี่ย ลดรูปไปเป็นปัญหา B ได้เนี่ยนะครับ มันลดรูปได้ ถ้าเรารู้ว่าปัญหา B เนี่ย มี algorithm แบบ polynomial time ก็หมายความว่าปัญหา B เนี่ยเป็นปัญหาง่ายเนี่ยนะครับ A จะง่ายด้วยครับ นะเพราะมันลดรูปไปได้นี่ แล้วมันก็ไปแก้ได้ด้วยปัญหา B ซึ่งง่าย ด้วย algorithm ที่ดี A ก็พลอยเร็วไปด้วย นะครับนี่คือข้อสรุปอันที่1นะครับ ถ้า A ลดรูปไปเป็น B ได้ ถ้า B เป็นปัญหาที่มี polynomial time algorithm A ก็จะมี polynomial time algorithm ด้วย หรือพูดอย่างนึงครับว่า ถ้า B เป็นปัญหาง่าย A ก็จะเป็นปัญหาง่ายด้วย นอกจากนี้เรายังสรุปได้ว่า ถ้า A เป็นปัญหายาก B ต้องยากด้วยครับ นะเพราะถ้า A เป็นปัญหายากนะครับแล้ว B เป็นปัญหาง่ายนี่เป็นไม่ได้นะครับเพราะถ้า B เป็นปัญหาง่ายแสดงว่ามันมี polynomial time algorithm A ก็ต้องมีด้วยสิครับแล้ว A จะไปบอกว่ายากได้ไง นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถแสดงว่า ปัญหา A ลดรูปไปเป็นปัญหา B ได้เนี่ยนะครับ ทำให้เราสรุปได้ว่า ถ้า B ง่าย A ง่ายด้วย ถ้า A ยาก B ยากด้วย เราก็ ขอตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ใช้สัญลักษณ์นี้แทนครับว่า A ลดรูปไปเป็นปัญหา B ได้แบบ polynomial time นะครับ เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับนี่ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่า A ไม่ยากกว่า B สำหรับกรณีปัญหายกกำลังกับการคูณเมื่อกี้นี้นะ เราก็ได้แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า square ไม่ยากกว่า multiply นะครับแล้วก็ multiply ก็ไม่ยากกว่า square นะเพราะฉะนั้น ทั้งคู่เนี่ย ก็ยากเท่ากัน นะหรืออาจจะง่ายเท่ากันก็ได้นะครับเพราะนี่เป็นการเปรียบเทียบ